แล้วโบมาหายายให้เล็กจะได้
เอออย่าเผาติ
อย่าเข้านะ ได้
ได้ถ่ายบ่ล่ะเพิ่นได้ถ่ายบ่มื้อนี้
ไม่ได้ไล่ที่เดี๋ยวเข้า
เออ
ก้อนกัน
เพิ่นไปหั่นวะ
นะไปก้อน
ขายของวะ
ไปของอยู่ตอนนี้มันติดเลยดึงไป ดึงไป
ผมอยู่ทางคุณก็แม่นติล่ะพ่อ
ไฟแดงแดงมาแต่เช้าก็แดง
แดงเด้
แดงบ้านไอ้ออดนะ
โอ้
ไม่เชื่อหรอก
อ้าย เบิ่งดิ โอ้เขาเข้ามานำมาอ๋อได้อยู่ปลารถตัวใหญ่อยู่ เฮ้ยวัดเนาะวัด
อืม
เป็นวัด เอายกจากสองตัวเด้อสามตัวเด้อเอา ยกให้เบิ่งเด้อ
อันนี้ตาซานเทิกมาตรงป่านี่
อยู่เลยตรงอยู่เนี่ย โอ้ยเห็นว่าบ่ได้ก่อนล่ะ
ยายวีก็ตรงนั้น
มันก็บ่ได้เออได้ได้พอกินพอยากอยู่ บ่ได้พอกินพอยากกันเบิดติ
ดุดว่าปลานี่
โอ้ย
ก็คือดุด
ไหน
กันอยู่ใต้มีมันกลับบ้าน
ฮะ
กันอยู่ขวา ใต้ขวา
จังได๋
ไปลงไปคุณแด
ต้องลองบ่หลายจังติคนนะ
ใต้ด่างกัน
ใส่ด่างกันหลายนะลองอ่ะ
มันมาขึ้นมันเป็นแบบว่า
เบิดแล้ว
คือนะเรื่องงาน
เดี๋ยวปู่บ่กวนนะ
ส่วนตัวนี้ดึงมาแล้วอันนี้
เออ
มาสึกกับบอล
โอ้ย ลองมาโดนเหรอติ
เข้ามาตอนตาเราไปทางพ้นมันได้ไปให้เบ็ดกล้าไปเมืองดงพุ่น
เออ เอาอย่างล่างไอ้ปูปูหรือปลา ปลาน้อยเนี่ยแหบแหบอะไรวะ ปลารถตัวใหญ่ๆตัวนี้นะ ปลาคอไล่กินปลาน้อยติ นี่ปูดินะอันแดงเนี่ย ปูดินะ
เออ ปลาซิวเล่น มีปูปลา ดูให้ว่าปลา
โอ้ยเข้ากับงามกันแล้ววะ เดือนหน้าก็ได้เกี่ยวได้ดูดแล้ว
ไปลงหนึ่งเลยไปติดเบ็ดกันที่
ฮะ
ลงว่ามฟ้า
ดงดงกับคนคนก็ไล่ดิ
ลายเนาะเดินให้ไปเข้ามาเดินก็ใส่คอกันดิ เดินก็ไปบ้านห่างไปกับตัวเอง เดินเมีย ก็อดนะ
มันเนี่ยนะ
มัน
มากับไอ้บ้องนะ ไอ้บ้องพาเลาะอยู่นะ
เดินเดินเลาะดูดิ
เลาะขึ้นไปเนี่ยผมก็
เดินก็คือบ้านเขาเลยเด้เดินลาย
เด้อ
ขึ้นมานักโตเลยเนาะ ดูดินี่ ทำสิ
อ๋อดึงให้เบิ้งจากตัวแล้ว
มาดู มันลิฟต์ อยู่กับยกวนเกาะ
อ๋อดึงจากเดียวเด้อ
อืม ได้ มาอยู่
โอ้หนาวเลยเนาะ เมื่อคืนนี้อากาศเย็นกว่าเมื่อคืนนะ
เอาแล้ว อืม
เอาลักแล้วอันนะ
น้ำลงนี้
เอ้าทีแรกบ่ห่มมาห่มไหม บัดดึกมาดึกมาโอ้โห
ยังดึงไปกินวะตัวมาติด
อากาศเย็นนะไปเข่งกันแล้วนะ
ติดดึง เป็นดึงมาติดวะ
เด็กปลาเข่งหรือปลากระเยง
เนี่ยมาดึงเออ
เอาเอาเร็วเร็ว
ถ่ายรูปให้เบิ่ง
เออ ปลากระเยงแล้วว่า ปลารดเหรอ ปลารดมักเล่นเงี้ยกันเหรอเล่นเงี้ย บัดสิกินกินรถอ่ะ
รถรถ ตั้งบอลฮิต
เนี่ย ปลาขาวหรือว่าเออ <laughs> สันนิษฐานทุกอย่างบ่เห็นตัว เอาขึ้นมาให้เห็นตัวเดียว
มาเห็นตัวเร็วเลยมาเห็นมา ไม่ได้วะ
โอ้ลมหนาวคักเนี่ยเห็นไหม โอ้บรรยากาศเลย
กลับมาหินไฟ อะไรดีก็ดูหันเด็กไปเลย
ไห้
เดี๋ยวนี้ต้องตาดูอัน
อยู่หั่นนะเพียนเราอยู่หั่นน่ะ มันก็ได้พอกินเราละ
ว่าน้ำจังทู
ทานี่ก็กินดีกว่าเนี้ยเออเนี่ย
ก็นี่ คือความบาง ไม่ได้หรอก ไม่ได้ดอกมาทีหลัง
โอ้
เด็กเนี่ยลงมาได้ปลาเข่งนี่ติดของ
ปันบุญ เมื่อเช้านี่ปั่นบุญตินะ
ลมพัดน้ำหนาวแล้ว
ลมหนาวเนี่ย ปลายฝนต้นหนาวแล้วออกพรรษาไปก็เข้าหนาวแล้วเนี่ย เบิ่งจากเบิ่งจากคนนี่ <laughs> คนเป็นหวัดแล้วเนี่ย เอ๊ะอยู่ดีเป็นหวัดขึ้นมาซื่อ เนี่ย
ปูมากินไปรถทำเก
อันนั้นไหนอันนั้นเดี๋ยววะ ปูเข้าติฮะ ปลาปูเข้าอ่ะ โอ้ยายท่านติ ยายไทยบ้านติ้วนะ เห็นปะ ไทยบ้านติ้วปะ
นี่
อันเอาปลาเอาอันนี้อันนี้อันนี้ลากแล้ว
ลากเด็กติด
ฮะ
คือลากเป็นบนลึกนะ งั้นซื้อได้กันยาย ซื้อเนี้ยอันอย่างที่แก่ตี
ได้ยินบ่ เอ๊ะบ่ได้ไปห้วยโป่งจักเทื่อนี่โดนแล้วบ่ได้ไป ไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นติดกับปลาไอ้อันหยังปลาตะเพียนนะ
เพี้ยนเลย
เอาเหยื่ออันหยังเหยื่อ มักตำลึงนะเอ้า อันกลาง
เห็นน้อยเยอะว่าเงี้ยมัน
เบิดแล้ววะเหยื่อโอ้ติดเลยนะบางนึงเนี่ย หลอดกระซักลงไปอ่ะ
มันเป็นโตเดี๋ยวเนาะ
เอามาอันนี้ละปลาหลดนี่เนี่ย นี่อันแดงเนี่ย
รถซิ่งวะรถซิ่วะเล่น
<laughs> รถหรือซิวบ่รู้ละ
รถมันมิดรุดเนี่ยเนาะมิดตูดเลยนะ
วิ่งจูดเลยดิเนี่ย ปูโอ้ปลาน้อยปลายังวะ
โอเค เห็นยาเข้านี่ก็ประมาณเบิ่งยาเข้านี่ติด
บ่ได้เห็นแจ้หลายมื้อแล้วเนี่ย
ติดติดติดก็
เดี๋ยวมื้อหน้ายอกมาแต่เช้า มื้ออื่นมื้อฮือมื้อฮือว่าสิไปห้วยโป่ง
พันน้ำเลยพี่
ฮะ
อุ้มพันน้ำเลยเป็นเป็นนี้เด่น
โอ้อุ้มไปแล้วเด้ แต่วันที่สองป่ะ
เป็นหน้าเพชรมันก็เด่น นี่เด็กงาม มันพันโตแต่แม่เว้ยก็เลยเบิด
โอ้ดึงจากตัวเด้อ เห็นว่าก็ได้ ไหนอีกเนาะ
มันก็สตาง คนนี้
อืม อืม
เอากลับบ้านดีแล้ว ไปไหน ไปอยู่นี่เลย
อ่ะ
หัวเนี่ย
อยากจะเป็นปูแล้วนะ
มี มีใต้ด้วยมีบ่
ไปอย่างไปเลาะเบิ่งติ๊กเบ็ดดิ เอาดึงให้เบิ่งจากตัวเนี้ย
มาเร็วขึ้นมาเร็วดึงโตแล้ว
เอาอีกจักสองนาทีเอา สองนาทีได้บ่ได้ก็สิไปแล้วเนี่ย นี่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  นี่เอาไหม ยันจะเป็นปูเหรอเด้อ
โอ้เนี่ยนี่
เอ้ยหุ่นกระเมนวะ แน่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 ปลาแน่นอนเนี่ย
เอาหาดึงหาดึง
ดึงแล้วเดี๋ยวมันสลัดดิ เดี๋ยวมันสลัดดิ เดี๋ยวมันสลัดดินั่นเห็นบ่ล่ะ
ไปแล้ว
ติดบ่ หรือว่าหลุดแน่สมัวบ่
อืม
ว่าแล้วว่าต้องเป็นปลารถวะ เมื่อนั้นเพราะว่าเห็นเห็นมันดึงอย่างซี่น่ะ
อืม
อันทางไทยมันติ้วมาติ่งน่ะดึงอย่างซี่น่ะพอดึงไปสักพักมันสลัดอ่ะมันขึ้นมาผิวน้ำเถอะ
มันมัน
มัน มันสลัดเบ็ดออกอ่ะ
มันคือมันเด็ดออกอ่ะ
ฮะนะ
เด็ดออก มันโตก็
เออ
รีบก็ มันโตก็มันก็ดึงไปก่อน
ฮะดึงค่อยๆดึงอย่างสั้นน่ะมันสิค่อยๆดึงอย่างสั้นน่ะ
รีบ
รีบพันคือว่ามันกินเลิก ฮะนะ
ดึงไป
เฮ้ยได้เห็นจนได้บ่ล่ะ มันเล่นเด้บางนึงมันเล่นอันนี้เราไปเล่นอันนั้นเด้ ไปได้เห็นละพอละ <laughs> พอละ
แล้วหาแล้วอ่ะ ทีก็ดึงไปสองนาทีเด้มาเช้ามันเป็นดึงกับดึง
เอาแม่ ผ่าดินะ
มันทะเลน้ำมันวนไปเลยนะ ไล่คือมันไล่ใส่
หรือว่าใบไม้มันเกาะก็
มันตัดแบบนี้ไปซ้อนนี่นะเลย เจ้า